SasahzSurprise
เงาะป่าหรือหมากคายข้าวค่ะ เรามาดูเนื้อกัน เงาะป่าหรือหมากคายข้าว ลักษณะผลค่ะเนี่ยผลเขา
กลิ่นหอมอ่อนๆ หวานค่ะ แต่หวานไม่มาก เม็ดเยอะ ก็ชุ่มคออยู่ค่ะ เปลือกบางนะ เปลือกไม่หนา
อันนี้เป็นเม็ด ของหมากคายข้าวค่ะ เม็ดเขาจะเหมือน น้อยหน่าเลย เป็นพืชตระกูลเดียวกับตัว ปักผีพวน น้ำขุยมะพร้าวแช่น้ำไว้คืนหนึ่ง แล้วก็บีบน้ำออกนะคะ ภาชนะเจาะรู ใส่ขุยมะพร้าวลงไป วางมาเลยค่ะ ขุยมะพร้าวกบทับหน้าเมล็ด รดน้ำมัน คายข้าวค่ะ นี่ค่ะ งอกแล้ว งอกดีด้วยค่ะ เต็มเลย อันนี้ขุยมะพร้าว มันจะงอกช้าหน่อย เนี่ยค่ะถึงวันนี้ นี่ค่ะหมากคายข้าว เริ่มงอกเรื่อยๆนะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งค่ะ อันนี้ก็หมากคายข้าว ปลูกด้วยขุยมะพร้าวเหมือนกัน ก็งอก ทยอยงอกเหมือนกันค่ะ อันนี้วันที่ เราทำการเพาะค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ